เต๋าคชาค่ะ ฟินมากชอบมากฟินมากค่ะ
ชอบซีนไหนเป็นพิเศษ
ชอบตอนเต๋าคชายืนมาอยู่ตรงหน้าสแตนนะ ชอบ ไกลมากๆ
ฟินไหมคะ
ก็ฟินมากค่ะฟินค่ะ
อันนี้แบบมาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
เชียร์เต๋าคชาค่ะ
ชอบซีนไหน ในคอนเสิร์ตบ้างคะ
ชอบซีนไหน ชอบซีนไหนของเต๋าคชา
ที่จริงก็ชอบทุกซีนนะคะ แต่ว่าถ้าชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นช่วงโซโล่ค่ะ ที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษอะค่ะ
ก็คิดว่าโตแล้วนะคะแล้วคือตอนนี้ก็ดีที่สุดแล้วค่ะ แต่หนูคิดว่าเขาก็คงจะมีพัฒนาการที่ดีกว่านี้อีกเยอะเลยอะค่ะ
ไม่อยากจะบอกอะไรเต๋าคชา
ก็ อยากจะบอกเลยก็อยากจะขอบคุณค่ะที่อยู่ด้วยกันจนมานานถึงขนาดนี้นะคะ ก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆเลยนะคะ รักเต๋าคชาค่ะ
สนุกมากเลยประทับใจทุกโชว์นะคะ โดยเฉพาะโชว์ที่พีคที่สุดนะคะเพลง Love Song ของน้องเต๋านี่เล่นเอาแตกสแตนนี่แบบ ยืนอึ้งไปชั่วขณะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หัวใจวายเนาะ
stun ไป3 วิ
stun ไป3 วิ
พัฒนาการ
พูดถึงเรื่องพัฒนาการคือเต๋าเนี่ยเป็นคนที่ลายสวยอยู่แล้ว แล้วเพลงเนี่ยเขาได้โชว์ศักยภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็คือลายชัดเจนมีซิกแพค แล้วก็ มีจุดพีคที่ทำให้ทุกคนเนี่ยประทับใจนะคะ ต้องบอกว่า พัฒนาการเขาสุดยอด ขอให้พัฒนาการต่อไปเรื่อยๆนะคะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ บ๊ายบาย ฝากบอกอะไรเต๋าดี ฝากบอกอะไรคะ
ก็บอกพี่เต๋านะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะฝนตกด้วยต้องเดินทางไกลด้วยยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ เราแล้วก็ทีมงานยังไงก็ยังรักพี่เต๋าแล้วก็เป็นห่วงพี่เหมือนเดิม
ฝากบอกอะไร ฝากอะไรคะฝากอะไรบอกพี่เต๋าไหม ก็เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆเลยสู้ๆสู้ๆนะเต๋า พูดได้เลย
ก็ดีใจอะค่ะที่แบบเห็นเบนซ์แบบพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ดูเขาตั้งแต่ตอนเขาประกวดอะค่ะ วันนี้เห็นเขาเก่งขึ้นก็แบบดีใจภูมิใจที่แบบเชียร์เขาค่ะ ชอบโซโล่อะค่ะ
เพลงสากล
Rolling in the Deep อะค่ะช่วงเพลงสากล
มีตอนแรปด้วยเนาะ
ตอนแรปแบบไม่คิดว่าเขาจะแรปได้เก่งมาก ค่ะ
เห็นพัฒนาการอะไรของน้องบ้างตั้งแต่อยู่ในบ้านจนออกมาตอนนี้มี
ดูร้องเพลงดีขึ้น
ก็ร้องเพลงดีขึ้นนะคะแบบใช่เต้นเต้นก็แบบเต้นแล้วก็แบบเขาดูมีสมาธิมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ดู relax ด้วย
ดู relax ด้วยใช่ค่ะ
สุดท้ายอยากฝากบอกอะไรคะ
ฝากบอกเบนซ์ใช่ไหม
ก็ ให้เบนแบบพัฒนาตัวเองต่อไปทำหน้าที่ตัวเองต่อไปค่ะ เราก็จะแบบเป็นกำลังใจให้เขาต่อไปแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกหลังจากที่ดูคอนเสิร์ตออกมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
สนุกมาก
สนุกค่ะประทับใจ
มากค่ะ
ชอบซีนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ร้องเพลงไม่ใช่เพราะใครค่ะ
ใช่
เป็นเพลงที่เพราะมาก
มันจะเป็นเวอร์ชัน
นี้เพราะมาก
ใช่เป็นเวอร์ชันที่เรา
ร้องได้กันหรือยังคะร้อง
ได้ค่ะ ไม่ใช่เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องหาเหตุผล แค่มองตากันก็รู้แก่ใจ ไม่ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืน บอกลาแล้วจบกันไป อะไรที่ดีก็เก็บ อะไรไม่ดีก็โยนทิ้งไป
อยากบอกอะไรกับริวจิ
เหรอก็บอกว่า ก็เป็นกำลังใจน้องๆนะคะ ก็คือแบบ เพลงชุดเพลงที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึงเนาะเราก็ชอบกันแล้วก็เราชอบ moment ของชอบน้องเขาที่ทำเพลงด้วยกัน แล้วก็เขามีความสนิทสนมกันเป็นธรรมชาติเราก็อยากมี
ผลงานแบบนี้ไปอีก
ต่อไปอยากมีเพลง
ให้มีเพลงด้วยกันไปอีก
ใช่ ให้เราติดตามไปอยากมีเพลงชุดที่สอง โอเคค่ะ
ทำไมไกลจังอ่ะ
เพื่อนรักมาก มากเลยค่ะ
สรุปเขาถ่ายเอง
ความรู้สึกหลังจากดูคอนเสิร์ตออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกสนุก แล้วก็รู้สึกดีใจที่มีคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาค่ะ
ซีนไหนเป็นพิเศษ
สำหรับซีนไหนก็คงจะเลือกไม่ได้เพราะชอบทุกซีนของเนสแล้วก็ของทุกคนค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ อ๋อ
บอกอะไรถึงเนส
สำหรับเนสนะคะก็4 ปีแล้วเนาะที่เราอยู่ด้วยกันมา ไม่ว่าจะวันไหนไม่ว่าจะผิดหรือถูกเราก็จะอยู่เคียงข้างเนสตลอดไปใครไม่รักก็ไม่ต้องสนเรามีพวกเราอยู่ค่ะ
ก็ความรู้สึกที่หลังจากดูคอนเสิร์ตใช่ไหมก็สนุกค่ะมีความสุขแล้วก็ถึงจะเหนื่อยกับการทำโปรเจกต์ให้เอมน้ำแต่ก็มีความสุขที่ เราทำให้เขาใช่ได้ให้เขาได้เห็นว่าเรารักเขามากแค่ไหนค่ะ
จากในบ้านที่เราเห็นพัฒนาการมาโดยตลอดจนถึงวันนี้เขามีอะไรที่แบบเพิ่มเติมมากขึ้นหรือว่ามีอะไรที่ยังคงน่ารักเหมือนเดิมไหมคะ
ถ้าความน่ารักเหมือนเดิม เป็นศิลปินเอมน้ำจะเป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับมากค่ะ เขาจะเห็นแฟนคลับสำคัญตลอดเวลา ซึ่งว่าความน่ารักเนี่ยหนูว่ามันมีแต่ความเพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วก็ด้านการพัฒนาคือเอมน้ำเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทั้งการร้องการเต้นการแสดงเขาพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆค่ะตั้งแต่ออกจากบ้านมา
เต้น
อย่างวันนี้เราจะเห็นแบบว่าทั้งสแตนเลยเป็นแบบแฟนคลับเอมน้ำหมดเลย อันนี้เรามีการเตรียมการยังไงกันมาบ้างคะเนี่ย
ก็เตรียมการ
เยอะค่ะ
ก็เยอะเหมือนกันค่ะ ก็เตรียมการเป็นเดือนค่ะไว้ล่วงหน้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
สุดท้ายอยากฝากบอกอะไรเอมน้ำคะ
ก็
รัก
อยากฝากบอกเอมน้ำว่าพวกเราจะอยู่ตรงนี้จะเดินไปพร้อมเอมน้ำจะไม่ไปไหน จะไม่สัญญาแต่จะทำให้ดูว่าพวกเรารักเขามากแค่ไหนค่ะ
ถ้าคิดว่าเธอเองเหมาะกับเขา ถ้าคิดว่าเราควรจบกันแล้ว no ถ้าเห็นว่ารักเราเก่าไป ถ้าคิดว่าเธอยังไม่พอ งั้นก็แล้วแต่เธอแล้วกัน ก็แค่หัวใจที่ถูกโยนทิ้ง ก็แค่